รู้ทันกู้เงินออนไลน์แฉกลโกงกู้เงินออนไลน์ต้องรู้ทันโจรแยกแยะกู้ให้ออกแบบไหนกู้ในระบบกู้นอกระบบหรือมิจฉาชีพในปัจจุบันนะคะเราสามารถที่จะกู้เงินได้อย่างรวดเร็วผ่านมือถือหรือกู้เงินออนไลน์โดยไม่ต้องออกจากบ้านเลยให้ยุ่งยากแต่สิ่งที่ยากสำหรับผู้กู้ก็คือเราจะรู้ได้อย่างไรใครคือผู้ให้กู้ที่ไม่คิดดอกเบี้ยหรือทวงถามหนี้โหดหรือไม่ใช่มิจฉาชีพที่จะมาหลอกเอาเงินเราไปดังนั้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ SMS หรือมีคนโทรศัพท์มาหรือว่าแอดไลน์มาแล้วอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารเดี๋ยวนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เยอะนะคะเพราะฉะนั้นให้เราดูดีๆหรืออาจจะบอกว่าจากหน่วยงานรัฐหรือบริษัทที่จะให้เงินกู้ที่จะให้เงินช่วยเหลือบางครั้งเราเดือดร้อนนะคะแล้วเราอยากกู้เงินแล้วพอมีใครมาให้เรากู้เราก็ไม่ได้ระแวดระวังเพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่เราจะกู้เราต้องดูดีๆก่อนค่ะอย่าเพิ่งรีบกดลิงก์หรือกรอกข้อมูลควรเช็คให้ชัวร์ก่อนจะได้ไม่ถูกเอาเปรียบหรือหลอกลวงนะคะศูนย์คุ้มครองผู้ให้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยแนะนำวิธีเช็คผู้ให้บริการกู้เงินออนไลน์ดังนี้นะคะหนึ่งเลยเราต้องแยกแยะผู้ให้เงินกู้ให้ออกว่าใครเป็นอย่างไรกันบ้างอย่างเช่นใครเป็นผู้ให้กู้ในระบบใครคือผู้ให้กู้นอกระบบและใครคือมิจฉาชีพแอปพลิเคชัน A ให้เงินกู้เต็มจำนวนค่ะอัตราดอกเบี้ยไม่เกินที่ทางการกำหนด แอปพลิเคชัน B ได้เงินไม่เต็มจำนวนแต่ต้องจ่ายคืนเต็มจำนวนดอกเบี้ยค่าปรับสูงระยะเวลาชำระคืนสั้นโทรทวงหนี้ข่มขู่และคุกคามแอปพลิเคชัน C ให้โอนเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายเช่นค่าค้ำประกันค่าดำเนินการค่าลัดคิวโดยบอกว่าถ้าไม่จ่ายจะไม่โอนเงินกู้ให้หลอกให้โอนเงินไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายไม่ได้ให้กู้จริงมาดูกันนะคะว่าแอปพลิเคชันไหนที่เป็นของจริงแอปพลิเคชัน A ค่ะที่เป็นผู้ให้กู้ในระบบอย่าง ถูกต้องนะคะส่วน B เป็นกู้นอกระบบ C เป็นพวกแก๊งมิจฉาชีพจะเห็นว่ามันคล้ายคลึงกันมากนะคะแต่ให้เราสังเกตให้ดีค่ะเราก็จะรู้ค่ะผู้ให้กู้ในระบบก็คือให้บริการที่ได้รับอนุญาตก็คือแอป A นั่นเองจะให้เงินกู้เราเต็มจำนวนและอัตราดอกเบี้ยไม่เกินที่ทางการกำหนดส่วนผู้ให้กู้นอกระบบแอป B มักจะให้เงินกู้ไม่เต็มจำนวนต้องจ่ายค่าธรรมเนียมก่อนแต่เมื่อคืนเงินกู้ต้องจ่ายเต็มจำนวนบวกกับดอกเบี้ยหรือค่าปรับที่สูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดหากจ่ายช้าจะถูกข่มขู่หรือไปทวงกับบุคคลที่มีรายชื่ออยู่ในโทรศัพท์ของผู้กู้ทำให้อับอายเพราะผู้กู้นอกระบบบางรายจะให้ผู้กู้ ดาวน์โหลดแอปซึ่งให้คลิกอนุญาตเข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์มือถือค่ะ แอปเงินกู้ปลอมที่ไม่ได้ให้เงินกู้แอป C ค่ะ เป็นพวกมิจฉาชีพ โดยจะใช้วิธีการต่างๆ เช่นโฆษณาบนเว็บไซต์โซเชียลมีเดีย ส่ง SMS หรือแม้แต่โทรหาโดยตรงค่ะ หากผู้ที่ได้รับการติดต่อสนใจมิจฉาชีพก็จะส่ง SMS มาให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดแอป หรือให้แอดไลน์คุยกัน จากนั้นจะสอบถามข้อมูลส่วนตัวให้ทำสัญญาเงินกู้ และขอเอกสารเช่นสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน สมุดบัญชีเงินฝาก คล้ายกับการขอกู้ที่ธนาคารทำให้เหยื่อเริ่มเชื่อใจ จากนั้นจะโน้มน้าวให้โอนเงินเป็นค่าค้ำประกัน โดยบอกว่าจะคืนให้พร้อมกับเงินกู้ หากหลงกลก็จะหลอกล่อให้โอนเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ เช่นอ้างว่าโอนเงินไม่ได้เพราะเหยื่อกรอกเลขที่บัญชีผิด มีค่าใช้จ่ายในการแก้ไขเอกสารเพื่อปลดล็อก หรือต้องจ่ายค่าลัดคิวที่จะได้เงินเร็วขึ้น หากเหยื่อเริ่มรู้ทันจะถูกบล็อกทำให้ไม่สามารถติดต่อได้อีกนะคะ มีลูกศิษย์ของโค้ชนะคะ ก็เคยได้มาปรึกษาพวกนี้นะคะ โค้ชก็จะแจ้งเลยถ้าสมมุติว่าเขาให้บัญชีที่เป็นส่วนตัวนั้นไม่ใช่แล้วนะคะ ถ้าเป็นแบงก์เอง แบงก์จะไม่เก็บเงินก่อนที่สำคัญ แล้วก็จะไม่ให้เป็นบัญชีส่วนตัวค่ะ สังเกตได้เลยพวกนี้ถ้าใช้บัญชีส่วนตัวหรือแอบอ้างแบงก์ก็มีนะคะ เคยแอบอ้างแบงก์ว่าแบงก์นั้น แต่ว่าเป็นแบงก์ที่เราไม่ค่อยรู้จักค่ะ อาจจะเป็นแบงก์จากต่างประเทศ หรือที่เราจะไม่ค่อยรู้จักกัน แล้วก็ไปก๊อปปี้สัญญาหรืออะไรต่างๆ แล้วทำให้เราเชื่อใจค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเราต้องดูตอนที่เราจะโอนเงินนะคะ ว่าใช่บัญชีเป็นบัญชีส่วนตัวหรือบัญชีของธนาคาร แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นถูกต้องตามกฎหมายเราจะไม่เสียค่าธรรมเนียมอะไรก่อนที่จะออกเงินกู้นะคะ เราจะเสียในงวดแรกที่เราจะกู้เงินค่ะ ไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ ว่าจะต้องเสียค่าธรรมเนียมโน่นนี่นั่นไม่มีค่ะ 2ไม่แน่ใจอย่าเพิ่งคลิกค่ะ เดี๋ยวนี้มี SMS เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ให้กู้เงินโน่นนี่นั่น สารพัดค่ะ อย่างของโค้ชเองก็จะมีเกือบทุกวันเลยที่มี SMS เข้ามาให้กู้เงิน หรือคุณได้รับสิทธิ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่พวกแก๊งมิจฉาชีพจะใช้นะคะ หากลองแยกแยะแล้วนะคะ ถ้ายังไม่แน่ใจว่าใช่ผู้ให้กู้เงินในระบบหรือเปล่า ควรตรวจสอบให้แน่ใจก่อนใช้บริการดังนี้นะคะ 1. ตรวจสอบรายชื่อแอปและชื่อผู้ให้บริการ นำข้อมูลชื่อแอปและชื่อผู้ให้บริการไปเทียบกับรายชื่อผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาต โดยสามารถหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ในหัวข้อเช็คแอปเงินกู้ที่รวบรวมรายชื่อผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาต ในส่วนที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำกับดูแล และยังมีลิงก์ไปยังเว็บไซต์กระทรวงการคลัง ซึ่งรวบรวมรายชื่อผู้ให้บริการสินเชื่อ พี่โกไฟแนนซ์ไว้ในที่เดียวค่ะ เดี๋ยวโค้ชจะส่งลิงก์ QR ที่เป็นเช็คแอปเงินกู้ให้นะคะ สแกนแล้วก็ใช้เช็คแอปเงินกู้ได้เลยค่ะ 2. ติดต่อสอบถามตามที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้จากข้อ 1 เพราะบางครั้งมิจฉาชีพหรือแอปเงินกู้นอกระบบ จะตั้งชื่อแอปคล้ายคลึงกับผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาต หรือสวมรอยเป็นผู้ได้รับอนุญาต เราจึงควรสอบถามหรือหาข้อมูลตัวเองจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือว่าเป็นแอปของผู้ให้บริการจริงหรือไม่ 3. เลือกแหล่งดาวน์โหลดแอปที่ปลอดภัยเชื่อถือได้ และไม่ใช้โทรศัพท์มือถือที่ถูก jailbreak ในการทำธุรกรรมทางการเงินเพื่อป้องกันจากมัลแวร์นะคะ 4. อย่าลืมอ่านเงื่อนไขก่อนกู้ค่ะ ไม่รีบกู้เงินจนลืมดูรายละเอียดที่จำเป็น เช่นอัตราดอกเบี้ยระยะเวลา และจำนวนเงินที่ต้องจ่ายคืน ที่สำคัญต้องคำนึงถึงความสามารถในการผ่อนชำระของเราโดยควรกู้เท่าที่จำเป็น และรวมภาระผ่อนชำระหนี้ทุกก้อนของเราต่อเดือนไม่ควรเกิน 1 ใน 3 ของรายได้ต่อเดือนเพื่อไม่ให้เกินกว่าที่เราจ่ายคืนได้ การปราบปรามและควบคุมดูแลเงินกู้นอกระบบและมิจฉาชีพเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการปิดช่องโหว่เพื่อป้องกันภัยทางการเงินนะคะ ในขณะเดียวกันการป้องกันตนเองที่ดีที่สุดคือการติดตามข่าวสารจากการเตือนภัยสม่ำเสมอ เพื่อให้รู้เท่าทัน เช่นเพจ PCT Police ของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่สำคัญต้องไต่ตองด้วยเหตุและผล ต้องมีสติต้องใช้สติก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตามนะคะ อย่าอาศัยจังหวะเรื่องของอารมณ์ความโลภหรืออะไรก็ตามที่จะทำให้เรารู้สึกว่าจะทำให้เราเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพได้ค่ะ หากไม่แน่ใจให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานทางการที่เกี่ยวข้องได้เลยนะคะ ที่จะช่วยให้เราใช้บริการออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยค่ะ หากโอนเงินไปให้มิจฉาชีพแล้วให้รีบไปแจ้งความที่สถานีตำรวจท้องที่หรือหากต้องการขอคำปรึกษา หรือแจ้งเบาะแสสามารถติดต่อสปอสตร.ตำรวจ PCT สำนักงานตำรวจแห่งชาติโทร 1599 ค่ะ ก่อนที่เราจะกู้เงินก่อนที่เราจะทำธุรกรรมทางการเงินหรืออะไรก็ตามนะคะ ช่วงนี้แก๊งมิจฉาชีพระบาดหนักมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊ง call center หรืออาจจะมีส่ง SMS เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้เราระมัดระวังตัวให้ดีก่อนที่เราจะกู้เงินนะคะ เราต้องรู้ทันโจรนะคะ เราอย่าเป็นเหยื่อค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ที่ใครที่กำลังที่อยากที่จะปลดหนี้หรือกำลังที่จะหาหนทางที่ทำให้ตัวของเราดีขึ้นชีวิตดีขึ้นนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตให้ได้กันนะคะ การเงินง่ายๆนะคะสำหรับเรื่องการเงินง่ายถ้าเราเข้าใจชีวิตของตัวเราเองนะคะ มาวางแผนการเงินมาปลดล็อกชีวิตติดหนี้กันค่ะโค้ชเอสอนการเงินโค้ชเอ Easy Money